ยางตายนึ่งนะเป็นนี้นะกรีดแล้วไม่มีน้ำยางครับนะ อ่าที่ ทีนี้ อ่าถ้าต้องการได้ได้น้ำยางมีดละครึ่งกิโลมีดละกิโลมีดสองกิโลนะไปซื้อถังสองร้อยลิตรนี่มานี่ เอาหัวเชื้อ อี เอ็ม ยี่ห้อแอมโลก็ได้เติมไปลิตรหนึ่ง หรือยี่ห้อ คิว ซี ก็ได้เติมไปลิตรหนึ่งเลือกใช้เอานะเข้าใจครับ เกลือ เกลือสามกิโลเด้อ เกลือเค็มๆที่บอกเออเกลือบ้านแม่สูงกว่าเค็ม เกลือสามกิโล กากน้ำตาล ห้ากิโลเทออกตัวนั้นมันเทไปกิโลนึงเทออก เอาถือ เอาถือลุงสุพรรณเอายี่ห้อไปพ่นถืออาจารย์เจริญถือ ปุ๋ยเกล็ดสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้าครับนะเลือกเอานะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะเข้าใจไหมครับอย่างใดอย่างหนึ่งเอาใส่ไปครับสามถุงถุงละกิโลนะแต่ถ้ามันโทรมหนักๆนะใส่หาถุงรถเข้าใจไหมครับถ้ามันโทรมหนักๆนะ แล้วใส่ซุปเปอร์เอ็มที่มีรูปหล่อๆลงไปถุงหนึ่ง กวนให้เข้ากันครับพอกวนให้เข้ากันปุ๊บเติมน้ำให้เต็มมันเติมน้ำให้เต็มเอาพลาสติกมา เอาสามผืนเด้อ เอายางนี่รัด เอายางนี่รัดสามเส้นเด้อยางได้สามเส้นครับเพราะถ้าถ้าเส้นในเส้นหนึ่งขาดมันยังจะเหลือเข้าใจไหม ฟังครับนะยางอากาศเข้าได้ ถ้าถ้าย้ำย้ำห้อนเนี่ย มันสิบห้าวันใช้ได้ครับถ้าย้ำหนาวประมาณสามหามือได้อากาศเย็นย้ำหนาวครับ ถ้าอากาศเข้าไม่ได้ครับนะมันจะมีฝ้าขาวๆมันจะมีกลิ่นหอมเหมือนไวน์ครับนะทีนี้ถ้าอยากได้หลายๆแบบผมเด้อ เจ้าต้องใส่ปุ๋ยคอกใส่ขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายขี้หมู ในสวนยางเนี่ยสองตันต่อไร่นะแต่ถ้าถ้าพอใส่แบบแต่ว่าห้าปีใส่ครั้งนะถ้าใส่แบบนี้นะแต่ถ้าถ้าใส่หน่อยใส่ทุกปีได้อันนี้เข้าใจตรงกันนะ ที่พอสมมติว่าถ้าใส่ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้ว ถ่าฝนย้ำฝนถ่าฝน พอฝนตกปุ๊บหลังฝนตกเอาน้ำหมักหนึ่งถังหนึ่งผสมน้ำหนึ่งถังหรือน้ำหมักหนึ่งถังผสมน้ำห้าถังฉีดทั้งลำต้นครับฉีดทั้งขี้ไก่ใส่ทุกส่วนในในสวนฉีดเยอะๆครับ ฉีดไปนี้พอพอฉีดไปแล้วเอาถังมาหมักอีกรอฝนอีกทั้งไปอีกรอบสองเข้าใจไหมครับ เอามาหมักอีกทั้งไปรอบสามนะ กลิ่นเหม็นพวกแมงวันพวกหายหมดยุงหายไปจากสวนเบิดท้าป่ะเนี่ย วันที่สิบห้ากันยาครับเปิดเลยมีละครึ่งกิโลมีละกิโลมีละสองกิโลครับแล้วพ่นอีกครั้งหนึ่งคือพ่น ตอนปิดหน้ายางเข้าใจไหมครับพ่นตอนปิดหน้ายางทีนี้ถ้าต้นที่มันป่วยป่ะเนี่ยต้นที่มันบออกนะครับเนี่ยพ่นบ่อยๆได้เพราะพ่นเพื่อการรักษาอันนี้เข้าใจไหมอ่าทีนี้สงสัยดู YouTube ช่องครูสะเอ็มบุญเสนาเด้อหรือเปิด Facebook Page ซุปเปอร์เอ็มโดยครูสะเอ็มบุญเสนาหรือโทรมาเด้อศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกอีกครั้งครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกสวนอยู่อำเภอโคกศรีสุวรรณจังหวัดสกลนครอ่าสวัสดีครับ